นี่ครับพี่น้อง โรงสีหน่อยยังสี่หมื่นเก้าหนึ่งพี่น้อง นี่ครับ หน้าตาเครื่องหลักๆก็สิเป็นสี่ครับผมเติมเขาข้างบนครับผม พอเราก็สิเติมเขาลงไปข้างบนครับ เขากระสอบนึงก็ใส่เวลาสีโดนจังน้อยครับผมเพราะว่ามันเป็นโรงสีหน่อยครับ เนาะเหมาะสำหรับติดครัวเฮือนครับ อันนี้ก็ว่าได้มาเป็นพรีเซนเตอร์ให้นะครับมาแนะนำให้เบิ้ง พาพี่น้องมาเห็นมาเบิ้งครับผมเศรษฐีน้อยครับผมยี่ห้อนี้ ก็จะมีหลายยี่ห้อในท้องตลาดครับผมพี่น้องก็ลองศึกษาเบิ้งนะครับว่าตัวใด เหมาะสมกับบ้านเฮือนพี่น้องนะครับ นี่ครับพี่น้องเขาก็สิไหลออกมาจังสี่ครับผม ฝั่งนี้ก็สิเป็นเม็ดเขาครับ เม็ดเขาก็สิออกมาเป็นเม็ดจังสี่เลยครับผม ครับ มีเศษหญ้าเศษหยังเหลือนะครับ มีแกบมีเม็ดหญ้ามีหยัง หลงเหลือมานิดๆน้อยๆครับบ่ถือว่าหลายครับ ฝั่งนี้ก็สิเป็นปลายเขาเขาหักครับผมก็สิออกมาฝั่งนี้ครับไว้สำหรับให้หมูเห็ดเป็ดไก่ รับประทานกันได้ครับผมนี่ครับ ออกมาพวกเม็ดหญ้าน้อยๆครับผมก็สิหลุดออกมาหมองนี้เป็นส่วนใหญ่ครับ เห็นโรงสีน้อยๆสินี่ก็มีกัน คนเอาเขามาฝากสีได้พี่น้องนี่ สามสี่กระสอบได้ที่เราเอามาฝากสีกัน นะครับ เม็ดเขาก็สิร่วงลงสีเลย เดี๋ยวเราพาไปเบิ้งมอง มองห้ำออกครับพี่น้อง มองห้ำออกอยู่ฝั่งนี้ครับผมนี่ มีโตเขาเอิ่นว่าโตไซโคนครับเฮ็ดให้พวกฝุ่นหรือว่าห้ำนี่ห้ำกับแกบนี่มันสิตกลงข้างล่างครับผม ส่วนอากาศสิลอยขึ้นทางเทิงครับผมนี่เห็นบ่เหียลงมาโปเวกโปเวกลงมา นี่ครับ มีทั้งห้ำทั้งแกบได้พี่น้องผสมกันอยู่นี่ ทั้งห้ำทั้งแกบเลยครับผม สั้นยังสี่เลยครับ นี่ครับห้ำก็ซื้อถุงละห้าสิบบาทครับผม ขายได้กระสอบละห้าสิบบาทได้พี่น้อง เขากับฝากสีนี่สมมติว่าคิดเงินน้ำข้าเจ้าก็ คิดได้ได้พี่น้อง
เขาถุงหนึ่งก็ได้ประมาณนี้ครับ กระมังใหญ่ๆยังสี่เลยครับ อันนี้ก็สิเป็น เขาปลายครับผม เขาปลายเขาหักครับผม
นี่ครับ พี่น้องก็ลองเลือกซื้อเลือกหาบ้างครับในท้องตลาดก็มีหลากหลายอยู่ พอให้ได้ใส่กันครับผม โอเคครับผมจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับส่อง TA DIY ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามได้เด้อครับผม นี่ครับ